สวัสดีวันพุธนะครับ
เปิ้ลหัทยาเผยละครปาฏิหาริย์กาลเวลาที่ถ่ายค้างไว้ ได้พี่หมีผู้กำกับมาสานต่อ โดยมีลูกสาวน้องหนุนและน้องหนังช่วยดูแลทีมงาน โรงเรียนดังชี้แจงไม่ได้ไล่น้องลอนดอนออก พร้อมยืนยันไม่มีการรังแกทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นในโรงเรียน รอการวิภากรเข้ามาเคลียร์ ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
น้ำยาบ้วนปากออโรบี ฟันดูขาวอย่างเป็นธรรมชาติ ยิ้มอย่างไรก็ไม่พลาด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Pop News Daily นะฮะ เมื่อกี้สวัสดีน้องเจมส์จิด้วยนะครับมาเต้นเปิดรายการให้เราถูกต้องนะฮะ
ถูกต้องนะคะสำหรับออโรบีนะ
ใครที่ยังไม่ได้บ้วนปากก็อ่ะอย่าลืมบ้วนปากแต่เช้ากันด้วยนะครับ
ถูกต้องมาที่ข่าวแรกของเราดีกว่านะคะสำหรับบอสของเอ็มแล้วก็พี่อู๋
ฮะ
พี่เปิ้ลหัทยานั่นเองนะคะก็มาอัปเดตเกี่ยวกับละครทางช่องของเรานี่แหละปาฏิหาริย์กาลเวลาค่ะก็ได้พี่หมีโชติรัตน์นะคะมารับช่วงต่อจากพี่ตัวสรัญยูนั่นเองก็เป็นละครที่เรียกว่าเป็นเรื่องสุดท้ายนะที่พี่ตัวเขาก็ตั้งใจกำกับนะคะตอนนี้
ครับ ฮะ เขียนบทเลือกนักแสดงทำทุกอย่างเลยนะฮะแต่ก็อย่างที่เราทราบกันดีพี่ตัวก็จากไปเสียก่อนนะครับ
ใช่ ถูกต้องค่ะล่าสุดค่ะ ทาง YouTube นะคะชื่อรายการว่าหัตถยาวงศ์นั่นเองก็เป็นคลิปเหมือนกับแต่ก่อนสมัยเก่าเลยที่แบบว่าทำตอนอยู่ในห้องคลอดแล้วก็ใช้เวลาร่วมกันอะไรเงี้ยใครที่คิดถึงพี่ตัวก็สามารถไปดูได้ผ่านทาง
ฮะ ใช่ ครับ
YouTube Channel ค่ะ
คือจริงๆแล้ว ปาฏิหาริย์กาลเวลาที่ยังถ่ายค้างอยู่เพิ่งจะได้เริ่มถ่ายอีกครั้งหนึ่งหนุนหนังก็เลยเข้าไปเหมือนกับเข้าไปดูก็จริงๆดีขึ้นไหมมันก็ต้องดีค่ะแต่ถามว่ามันดีแบบไหนอะคือชีวิตมันก็ต้องดำเนินต่อไปเราอยู่บนโลกความเป็นจริงเรารู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าไอ้ความคิดถึงหรือต่างๆนานามันมีอยู่แล้วละคนก็จะดูแหละว่าใจพี่เปิ้ลไหวไหมจะแบบว่าไปต้องไปถ่ายให้ลูกค้าอันนี้อันนี้นี้แล้วนะไหวหรือเปล่ามันก็มีเรื่องของงานเข้ามาซึ่งการทำงานมันก็ทำให้เรา ดีขึ้น
พี่เปิ้ลเองก็ไม่เคยหยุดทำงานเลยเนาะก็เป็น working woman จริงๆแล้วก็พวกเราสองคนก็ไปประชุมกันดีเจวันจันทร์เอ็มเองก็ถามพี่เปิ้ลเลยว่าพี่เปิ้ลโอเคไหมแบบทุกอย่างดีขึ้นไหมพี่เปิ้ลก็บอกว่ามันก็ดีขึ้นแต่ว่าใช้เวลานั่นแหละถ้าอยู่กับพวกเพื่อนๆเยอะๆจะโอเคพออยู่คนเดียวปุ๊บก็จะเนี่ยเป็นอีกแล้ว
ใช่ ใช่ก็คือ อาจจะมีบางช่วงเวลาที่คิดถึงบ้างและยิ่งกลับมาทำ
ใช่ค่ะ
Vlog แบบนี้เนี่ยซึ่งมันมีไฟล์ภาพวิดีโออะไรแบบนี้ที่เป็นบรรยากาศเก่าๆในสมัยที่พี่ตัวยังอยู่เนี่ยแน่นอนความคิดถึงมันยังคงมีอยู่เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับพี่เปิ้ลหัทยาด้วยนะครับไปดูกันที่เรื่องราวดราม่าเรียกว่าทัวร์ลงกันสนั่นหวั่นไหวเหมือนกันนะฮะคือทางฝั่งของคุณการวิภากรที่เป็นภรรยาของพี่เสกโลโซร็อกเกอร์ชื่อดังเนี่ยนะฮะเขาออกมาเปิดเผยว่าลูกสาวคนเล็กอย่างน้องลอนดอนเนี่ยนะครับมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปจากเด็กที่เคยร่าเริงกลายเป็นว่าอ้าวหลังๆมานี้ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา
ค่ะ ค่ะ โห ค่ะ เงียบเก็บตัว
ใช่พอถามอะไรก็ดูจะไม่ค่อยตอบนะฮะปรากฏว่าคุณการก็สงสัยว่าเอ๊ะ นี่คือการถูกเพื่อนที่โรงเรียนนั้นบูลลี่หรือเปล่าถูกทำร้ายร่างกายจากเพื่อนๆหรือเปล่านะฮะภายหลังที่ทราบเรื่องเนี่ยก็ประสานไปที่โรงเรียนนะฮะอันนี้คือถ้อยคำที่พี่การเขาลงในโซเชียลนะฮะสรุปได้ประมาณว่าคือ ทางโรงเรียนเนี่ยปัดความรับผิดชอบแล้วก็ชี้แจงมาด้วยว่าทางโรงเรียนไม่มีคนที่มีคุณสมบัติพอที่จะดูแลน้องลอนดอนได้จึงขอให้น้องเนี่ยออกจากโรงเรียนไปทำให้เรื่องนี้ถูกวิจารณ์อย่างหนักในโลกโซเชียลเลยนะครับล่าสุดทางโรงเรียนได้ออกมาชี้แจงนะฮะตั้งโต๊ะแถลงกันเลยทีเดียวบอกว่าเรื่องที่คุณการโพสต์ในโลกโซเชียลเนี่ยมันไม่จริงนะฮะบอกว่าโรงเรียนตรวจสอบเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไม่ได้ไล่น้องอย่างที่มีข่าวออกมาด้วยนะครับทุกวันนี้น้องลอนดอนก็ยังมาเรียนปกติโดยทางโรงเรียนเนี่ย
โอ้โห ค่ะ อืม
จะทำการพักการเรียนของเด็กนักเรียนสักคนหรือว่าไล่ออกได้เนี่ยเหตุผลเดียวก็คือผู้ปกครองไม่จ่ายค่าเทอม
มันก็เลยเรื่องนี้ก็เลย
ตรงนี้ มันก็เลยเป็นหนังคนละม้วนไง
ยาว ค่ะ
นะครับทั้งนี้ทางโรงเรียนก็ยังเล่าให้ฟังนะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเด็กนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองด้วยโดยรวมเฉพาะคุณเสกโลโซอย่างลูกผอ.แต่งงานเนี่ย
สนิทสนม
ผอ.ยังเชิญพี่เสกไปร้องเพลงเลยนะฮะสมซานนะฮะต้องมาปรากฏว่าเนี่ยงานนี้น้องลอนดอนก็เลย
ค่ะ
เหมือนแบบว่ามีการต้องให้คุณครูมาดูแลเป็นพิเศษหรือเปล่าทางโรงเรียนก็ชี้แจงแบบนี้นะครับซึ่งโรงเรียนเองรู้สึกตกใจเหมือนกันกับสิ่งที่คุณการนั้นโพสต์ลงในโซเชียลนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยรอให้ฝั่งของคุณการแล้วก็คุณเสกเนี่ยเขาเข้ามาไกล่เกลี่ยพูดคุยกันถ้าไม่เช่นนั้นยังเกิดการโพสต์ลงในโซเชียลแบบนี้แน่นอนโรงเรียนเสียหายนะฮะก็อาจจะมีการดำเนินคดีทางกฎหมายได้เหมือนกันครับ
โพสต์
ที่ได้กล่าวหาว่าได้ถูกเพื่อนๆในห้องเรียน รุมกระทืบบ้างหรือว่าทำร้ายอะไรต่างๆนะฮะ คงอาจจะไม่ถึงกระทืบแต่ว่ารุมทำร้ายแล้วกันนะฮะ อันนี้เป็นเรื่องที่ผมจะต้อง มาแถลงว่ามันไม่เป็นความจริงแล้วก็คนที่ดูแลเรื่องนี้ก็อยู่ทางขวามือผมนะครับ
การบูลลี่ที่ได้กล่าวอ้างจากโรงเรียนเนี่ยมันน่าจะมันไม่เป็นไปไม่ได้เลยครับ ว่า โรงเรียนไล่น้องออกนะครับจากวันนี้นะครับถ้าคุณการยังทำให้โรงเรียนเสียชื่อเสียงเสื่อมเสียเกียรติยศเกียรติภูมิของโรงเรียนเราก็คงต้องรักษาเกียรติที่เราสะสมมานานกว่า 20 ปีโดยเราจำเป็นต้องดำเนินการตามสิทธิและกฎหมายที่กำหนดไว้ครับ
คือเรื่องนี้เราก็คุยกันอยู่นะฮะว่าจริงๆแล้วการที่ผู้ปกครองเนี่ยจะเลือกโรงเรียนให้กับน้องๆหนูๆของเราเนี่ยเราก็ต้องเลือกโรงเรียนที่ดีแล้วนี่โรงเรียนนานาชาติด้วยแต่ขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันแล้วก็เรื่องนี้เราก็ถามน้องเอมไปเห็นบอกว่าน้องเอมเป็นศิษย์เก่าด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นศิษย์เก่าที่นี่แต่ว่าถ้าถามเอ็มสมัยนั้นกับสมัยนี้มันอาจจะยุคมันอาจจะเปลี่ยนไปเราก็ตอบไม่ได้ว่าเรื่องของการบูลลี่มันเป็นยังไงเอ็มว่าเรื่องนี้ต้องรอฟังแล้วกัน
ครับ นี่ถึงขั้นที่ว่าคุณการเนี่ยเขาบอกว่าเรื่องของกล้องวงจรปิดเนี่ยทางโรงเรียนเนี่ยบอกว่าเอาตำรวจมาถอดออกไปเลยนะอันนี้เป็น
ทั้งสองคน ค่ะ
จากฝั่งของคุณการนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอฟังว่าเอ๊ะจริงๆแล้วความสองฝั่งเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งสองฝั่งด้วยให้เคลียร์กันให้เร็วนะคะ
ใช่ ครับ
ไปต่อที่นางเอกสาวคนนี้ค่ะคุณแพนเค้กเขมนิจต้องบอกว่าทั้งสวยทั้งเก่งเพราะว่าตอนนี้ใกล้แล้วจะคว้าปริญญาเอก
โอ้โหด็อกเตอร์ว่าที่ด็อกเตอร์มาลำไรแล้ว
โอ้โหด็อกเตอร์ ใช่ค่ะดรแพนเค้กเขมนิจนั่นเองนะคะเขาก็บอกว่าใกล้แล้วแหละใกล้จะเรียนสำเร็จแล้วนะคะสำหรับนางเอกสาวคนนี้เรื่องราวดีๆค่ะโดยเธอบอกว่าตอนนี้เหลืองานที่ต้องส่งแก้อีกนิดหน่อยเท่านั้นนะคะอีกเรื่องค่ะที่หลายคนโฟกัสเพราะก็คบกับ
ครับ พี่หมี
สารวัตรหมีมาค่อนข้างนานแล้วนะคะแล้วก็ด้วยอายุของเธอด้วยก็น่าจะพร้อมมีครอบครัวเธอบอกว่าตอนนี้จริงๆนะยังมีงานค้างอยู่หลายงานเลยแต่อันนี้มีแต่
ครับ
<laughs> ถ้าสารวัตรหมีจะมาเซอร์ไพรส์เธอก็ยิ้มกรุ้มกริ่มนะบอกว่าถ้าตอนนี้ก็คงไม่ติด
เอาแล้ว
ก็ยังโอเคค่ะก็ยังโอเค มันก็ยังไม่จบไงคะเนี่ยไม่อยากพูดอย่างนี้เลยเดี๋ยวจะกลายเป็นแบบว่ามันไม่ได้มีเขาเรียกว่าไม่ได้มีอะไรที่เป็นอะไรกำหนดอะไรเงี้ยค่ะเราก็ยังสบายๆกันก็คือเนี่ยช่วยกันดูแลกันก็ยังเหมือนเดิมค่ะก็บอกว่าพี่หมีน่ารักมากไม่ได้มีการกดดันไม่ได้มีอะไรกันอะไรเงี้ยค่ะ แต่ส่งเลยให้ตลอดจริงๆไม่จริงๆ วันนี้เขาสัมภาษณ์ ไม่ได้เขาเห็นเองเขาเห็นตลอดเขาบอกเขาไม่ดูข่าวปกติพี่ไม่ค่อยดูข่าวแต่พี่เห็นทุกข่าวเลยแต่ก็คือเขามันก็เห็นแล้วก็มีคนมาพูดมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมี feedback ต่างๆแต่ว่าเขาโอเคนะคือเราก็ณวันนี้เรา happy แบบนี้ค่ะ
ก็
ได้ยินแบบนี้พี่หมีตอนนี้สตาร์ทรถแล้วนะฮะออกไปดูแหวนละ
คือ happy แบบนี้แต่ถ้าเกิดมาขอก็น่าจะพร้อมแล้วแหละ
ครับ โอ้ยพร้อมสินะฮะคบกันมานานขนาดนี้นะครับรอฟังข่าวดีกันละกันส่วนวันนี้เอ็มอูไปก่อนนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่กับ
<laughs> ค่ะ
Pop News Daily สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ